สวัสดีในวันที่อากาศกำลังเย็นสบายและขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามคลิปสั้นมาโดยตลอดในคลิปนี้ขออนุญาตพาท่านชมพระเนื้อดินเผา พระเนื้อดินเผาปิดทองปิดทองมาแต่เดิมๆบ้างก็มี เจ้าของได้นำมาปิดทองทีหลังก็มีนะเป็นพระ เนื้อดินเผาทั้งสิ้น องค์แรกเลยหลวงพ่อหมอกรุมหากันหลวงพ่อหมอกรุมหากัน ลพบุรีเป็นพระศิลปะขอมลพบุรีมีความสวยงามอลังการดูเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์นะมีอยู่สององค์นะสภาพยังสวยงามนะสภาพยังสมบูรณ์อยู่ทั้งองค์ การปิดทองนี้ไม่มั่นใจว่าเจ้าของเอามาปิดใหม่หรือปิดมาแต่กรุอันนี้ราชบูรณะราชบูรณะโดยส่วนมากเราจะเห็นเป็นเนื้อชิน เนื้อชินเงินกับเนื้อตะกั่วสนิมแดงชินเงินจะพบมากพิมพ์นี้พิมพ์นี้ตัดซุ้มโพออกจริงๆข้างบนจะเป็นซุ้มใบโพอีก พิมพ์นี้ชัดเจนปิดทองมาแต่เดิมแน่นอนนะ อันนี้ก็คือนางพญาวัดโพนางพญากรุวัดโพท่าเตียน ให้สังเกตดูว่านางพญากรุวัดโพท่าเตียนนี้เป็นพระตัดมาจากพระอะไรนะ พระที่ตัดมาจากพระคนสมอนะถ้าพิมพ์เต็มๆจะเป็นพระคนสมอ องค์นี้ก็พีคสุดนะสภาพสวยงาม สมบูรณ์กว่านี้ไม่มีอีกแล้วพระขุนแผนทรงพลใหญ่ฐานบัวกรุวัดจงกรมอยุธยา อันนี้พิมพ์ตัดชิดนะมีอยู่สององค์ อันนี้พิมพ์ตัดเหลือปีกไว้จะใหญ่กว่าจริงๆแล้วเป็นพิมพ์เดียวกันนะเพียงเพียงแต่ว่าตัดชิดและตัดเหลือปีก คุณแส <coughs> ขุนแผนทรงพลนี้นะ อ่าเป็นเป็นพิมพ์เดียวกับของกรุบ้านกลางกรุบ้านกลางสุพรรณบุรีก็มีอันนี้ขุนแผนหน้าอิฐอ่า ขุนแผนหน้าอิฐกรุวัดใหญ่ชัยมงคล อ่าขุนแผนฐานผ้าทิพย์ อ่าวัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้ก็เช่นกันนะพิมพ์เล็กขุนแผนหน้าอิฐกรุวัดใหญ่ชัยมงคลอันนี้ <coughs> ตัดเหลือปีกเช่นกันนะ อันนี้พิมพ์กลางขุนแผนหน้าอิฐวัดใหญ่ชัยมงคลปิดทองเดิมๆนะ อันนี้ก็วัดใหญ่ชัยมงคลเช่นกันกูวัดใหญ่ชัยมงคลนี่มีพระเยอะนะมีพระเยอะอันนี้ก็วัดใหญ่ชัยมงคลขุนแผนใบพุทรา รักทองแบบเดิมๆอันนี้รักทองแบบเดิมๆเลย อของสุโขทัยบ้างไปดูของสุโขทัยภูเขาพนมเพลิง ซุ้มกระต่ายแกลบเนื้อดินเผา ซุ้มกระต่ายแกลบเนื้อดินเผา อืม ฐานผ้าทิพย์ฐานสิงห์ลักษณะเป็นเศียรโล้น มีอยู่สามองค์นะ พุทธศิลป์อยุธยาเช่นกันก็คงจะน่าน่าจะวัดใหญ่ชัยมงคลนะน่าจะเป็นของวัดใหญ่ชัยมงคลอันนี้ลักษณะเป็นรูปพระสงฆ์ อาจเป็นไปได้ว่าเป็นองค์แทนของ สมเด็จพระพนรัตน์วัดปากแก้ว หรือว่ามหาเถระคันช่ององค์พระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรนะก็แล้วแต่จะตีความกันไปนะแล้วจะแต่จะตีความกันไปนะเพราะว่าเกิดกันไม่ทัน ตีความผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่ว่ากัน